โอ้โหแม่ถ้าพูดถึงหมาชิบะนะครับก็พูดถึงประเทศญี่ปุ่น ความน่ารักของเขาไม่ได้พูดถึงฮะผมพูดถึงวาตารุเอนโด กองกลางลิเวอร์พูลคนนี้ครับหลังจากที่เขาช่วยสตุตการ์ดดิ้นรนในการตกชั้นสำเร็จ มีส่วนสำคัญในยุคของเยอร์เกนคล็อปในปีสุดท้ายครับเขาเล่น สองพันแปดร้อย นาที แต่ว่าฤดูกาลล่าสุดเขาเล่นแค่ แปดร้อย นาที มีโอกาสเป็นตัวจริงเพียงแค่นัดเดียวในเกมพรีเมียร์ลีกส่วนใหญ่มีโอกาสในเกมฟุตบอลถ้วยภายในประเทศครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็ต้องบอกว่าฤดูกาลถัดไปบทบาทของเขาจะอยู่ตรงไหนมันน่าสนใจนะเพราะว่าเอนโดเองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีโอกาสเป็นตัวจริงมากกว่าที่ผ่านมา แต่ว่าเขายังคงมีความสำคัญ สิบ นาทีถึง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายที่เขาลงมาแล้วสามารถปิดเกมที่มี สาม คะแนนในมืออยู่ แล้วเขาทำให้ทีมสามารถรักษา สาม คะแนนเต็มที่มีในมือนั้นได้เนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์ที่ทำให้ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จในฤดูกาลที่ผ่านมา แล้วคุณคิดว่าฤดูกาลถัดไปเอนโดจะอยู่ในบทบาทเดิม หรือจะมีบทบาทที่มากขึ้นจากฤดูกาลที่ผ่านมา แล้วมาติดตามกันในคอมเมนต์กันต่อครับ